โอเคครับสวัสดีครับผมร้านสุนามินะครับคันนี้ก็เป็น Triumph นะครับ ของคามาทำนะครับคันนี้จะอยู่เชียงใหม่นะครับอย่างสวยงามนะครับ คาใส่เบาะเด็กด้วยนะครับแล้วก็เว้าด้านข้างเพื่อที่จะให้ขึ้นง่ายนะครับ แล้วก็ใส่หลังคาผ้าใบนะครับอันนี้จุดยึดหลังคาแล้วฮะเอาที่ครอบหนังมาครอบ เวลาเราไม่นั่นก็ครอบได้นะครับมันจะได้ไม่กระแทก โอเคนะครับอย่างสวยงามนะฮะรุ่นใหม่ถอดง่ายนะครับรุ่นกลมนะครับโครงนะครับรุ่นกลมนะฮะสี powder coat นะครับ อันนี้เป็นดำด้านนะฮะเม็ดทรายนะครับอย่างสวยงามนะครับโครงเหล็กนะครับสี powder coat นะครับ ตัวนี้เป็นไฟเบอร์กลาสนะครับ หล่อขึ้นมานะฮะเข้าโค้งเว้าให้สวยงามนะครับ ภายใน USB นะครับที่วางโทรศัพท์นะครับ สวิตช์ ใส่ของได้นะครับภายในคอนโซล ระบบ กันสะบัด นะฮะ ถอดง่ายนะครับ เป็นจุดล็อกใครล็อกมันนะครับมองเห็นเลย4จุดนะครับระบบเบรก ลิงก์นะครับ แบบง่ายๆเลยนะฮะถอดได้เลยนะฮะใช้ได้จริงนะครับ รถลูกค้าไม่เสียหายนะครับเราไม่ได้ถอดน้ำมัน เบรกของรถลูกค้านะครับ มันจะเป็นสายสลิงเกี่ยว กับขาเบรกแล้วก็ไปปั๊มเบรกปั๊มเราอีก ชุดหนึ่งนะครับ พอชุดใครชุดมัน นะฮะ สีนี้ก็สวยเลยนะฮะเห็นไหมครับ สีเหมือนกันนะครับ เพราะว่าสีมันสะท้อนนะฮะ มันเป็นบอลทองนะครับ บอลเทาทอง มันเลยสะท้อน ตัวนี้เป็นบอลด้านนะครับ ออกด้านนะครับ ตัดดำ นะครับดำด้าน สวยงามนะครับ ขับง่ายมากนะครับเดี๋ยวนี้นะฮะทางร้านเราได้พัฒนาขึ้นมานะครับ ให้มันขับง่ายกว่าเก่านะครับขับอย่างนิ่งเลยนะครับทุกคันนะครับขับนิ่งทุกคันนะฮะยิ่งมีกันสะบัดด้วยนะฮะแล้วก็จุด ตำแหน่ง ของเรานะครับเปลี่ยน ไปเปลี่ยนมาจนกว่ามัน ถึงจุดที่ว่าโอเคแล้วนะครับ นิ่งแล้วนะครับเดี๋ยวนี้ ถึงเราถอดกันสะบัด มันก็ยังนิ่งนะครับ แต่ว่าเราต้องใส่นะครับเผื่อกันไว้นะครับแล้วก็ ขับอย่างนิ่งเลยนะครับเดี๋ยวนี้นะฮะ แต่ทุกคันเราใส่นะครับ อย่างน้อยๆก็ไม่อันตรายนะครับเวลาตกหลุมสะบัดแรงๆมันก็ซับแรงได้นะฮะ โอเคนะครับผม มีระบบไฟระบบเบรกนะฮะระบบ ไฟหรี่ไฟเลี้ยว ไฟเบรกนะฮะไฟท้ายมีครบนะครับ มีเบลต์นะ เบาะหลัง ล็อกกุญแจนะครับ ถอดได้นะครับกุญแจล็อกได้ โอเคอย่างสวยงามนะครับในลองหมุนอีกรอบนี้ ตัวนี้จะเป็น Triumph นะครับตัว 1,200 อย่างสวยงามเลยนะฮะ เชียงใหม่ 999 โอเคถ้าสนใจยังไงก็ลองคุยกันนะครับผมร้านสุนามินะครับ 0870854576 ช่างตั้มสวัสดีครับ